จงใช้ชีวิตให้พอเพียงหาเสบียงไว้เพียงพอหมดลมหายใจยังเหลือเสบียงไว้สืบต่อให้บุตรหลาน สวัสดีครับผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ วันนี้มาพยากรณ์ดวงชะตากันท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี 15 มกราคมถึง 31 มกราคมนี้ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร ใบแรกราชาดาบใบที่2แฮงแมนใบที่3 5ถ้วย ใบที่4ราชินีถ้วย ใบที่5เดวิลนะฮะโอ้สัปดาห์นี้ระมัดระวังคำพูดนะฮะทำอะไรที่มันตรงกันข้าม กับใจตัวเองนะจะประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้อาจจะหม่นหมองเศร้าหมองนะในเรื่องของความรักนะฮะ คิดกระวนกระวายไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับทำตัวให้มีความสุขนะครับเพราะว่าในดวงชะตาของท่านมันมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับมีคนช่วยเหลือและอุปถัมภ์ความรักนะครับก็มีคน ที่อยู่ห่างไกลนะครับก็คิดถึงอยู่นะครับในสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็เดวิลโชคลาภขอพระราหูขอพระราหูนะครับสำหรับโชคลาภคนที่เกิดวันพฤหัสบดีสุขภาพระวังเป็นกรดไหลย้อนระบบลำไส้อาจจะไม่ดีนะครับแล้วก็ระมัดระวังคำพูดให้ดีๆนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเดี๋ยวจะเสียหน้าที่การงานได้นะครับสัปดาห์นี้15 ถึง 31 มกราคมนี้ไม่พูดอะไรเป็นดีที่สุดนะฮะจะส่งผลให้ท่านประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานความมั่นคงนะครับทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ